ก็สวัสดีครับผม วันนี้มาเช็ครถกันหน่อยครับ เป็นมีโอ 125 นะครับ ก็หน้าตาลักษณะแบบนี้ครับผม มีโอ 125 ก็ ลูกค้าแจ้งว่ามีอาการแบบนี้ครับผม สตาร์ทติดยาก แล้วก็แบตเตอรี่หมดไว ถ้าเกิดสตาร์ทติดแล้วเนี่ย เครื่องก็จะชอบเร่งเองครับผม แล้วก็มีหม้อน้ำครับ น้ำยุบบ่อย น้ำยุบเร็วครับผม ประมาณนี้ครับเป็นเดี๋ยวมาลองสตาร์ทกันก่อนเลยครับ เนี่ย เปิดสวิตช์กุญแจ นี่ครับ อาการแบบนี้ครับ สตาร์ทแล้วเป็นลักษณะนี้ครับผม นี่ครับ นี่ครับไม่ติดแบบนี้ครับ ขอสตาร์ทอีกทีครับผม เหมือนแบตอ่อนครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวมาลื้อเช็คกันเลยครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับผม เป็นมีโอ 125 ครับผม ก็ขั้นตอนนี้ผมถอดชุดสีออกหมดเลยนะครับ U-box อะไรออกหมดเลย เพื่อจะเช็คกันได้ง่ายๆนะฮะ ก็ตอนนี้เอาแบตเตอรี่ ไปชาร์จไฟเพิ่มแล้วนะครับให้ไฟมันเต็มๆเลยครับ เพื่อจะเอามาลองสตาร์ทกันดูครับ เมื่อกี้เหมือนแบตมันจะอ่อนนะฮะมันเลยสตาร์ทไม่ค่อยติด ก็ตอนนี้ชาร์จมาเต็มแล้วครับผม ก็เดี๋ยวมาลองสตาร์ทกันครับ ก็ตอนนี้ผมถอดไส้กรองอากาศออกด้วยนะครับเพื่อจะดูว่าคาบูเป็นไงบ้างนะครับ ก็หลังจากชาร์จแบตเข้าไปเต็มๆมาลองสตาร์ทกันก่อนครับ เปิดสวิตช์กุญแจครับ นี่ครับไฟเครื่องรูปเครื่องขึ้นนะครับ ว่าจะติดไหมนะฮะลองดู ไม่ติดครับ สตาร์ทแล้วเป็นลักษณะนี้ครับผม สตาร์ทยาวก็ไม่ติดครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับสตาร์ทไม่ติดครับผม ก็เดี๋ยวมาดูหัวเทียนใหม่ครับว่าไฟแรงกว่าเดิมไหมนะครับ สตาร์ทครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับไฟแรงอยู่ครับของใหม่ ใส่หัวเทียนใหม่กันเลยครับ โอเคหัวเทียนใหม่แล้วเดี๋ยวลองสตาร์ทกันดูครับผม เปิดสวิตช์กุญแจครับผม ลองสตาร์ทนะครับว่าจะติดไหม ก็ติดแล้วครับแต่มันจะมีอาการเร่งแบบนี้ครับ อันนี้มันดังจากตรงนี้นะครับ ก็ฮะติดแล้วประมาณนี้ครับเครื่องเร่งเองแบบนี้ครับ นี่ผมต้องเอามืออุดไว้นะครับมันไม่ให้มันดัง เร่งเองแบบนี้ครับผม มีตรงนี้ที่ดัง กับตรงนี้ นี่ครับผมเอามืออุดสองที่เงียบครับแต่เครื่องมันเร่งๆอย่างนี้ครับ ตามที่ลูกค้าแจ้งมาครับเครื่องเร่งเอง ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวมาเช็คขั้นตอนต่อไปกันเลยครับผม ตาติดแล้วครับ ก็เดี๋ยวมาดูห้องน้ำครับเพราะว่าลูกค้าบอกว่าน้ำมันชอบยุบเองครับผมต้องคอยเติมน้ำอยู่บ่อยๆตลอดเลยนะครับ นี่ฮะเปิดแล้วก็ เจอเป็นคราบ น้ำมันแบบนี้นะครับ เปิดดูครับ นี่ครับ มีน้ำมันอยู่ในน้ำนะครับ นี่ครับเป็นน้ำมันหมดเลยครับ นี่ครับ น้ำน่าจะเข้า น้ำน่าจะเข้าด้วยนะครับตอนนี้เดี๋ยวต้องมาดูนี่ครับเป็นน้ำมันแบบนี้นะครับ นี่เป็นน้ำมันนะครับ น้ำมันผสมน้ำอยู่ครับในหม้อน้ำ น่าจะรั่วเข้าไปในห้องเผาไหม้หรือตรงไหนสักแค่ที่หนึ่งครับลองดู จากสภาพตรงนี้ก็ เป็นดำๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเช็ควาล์วปั๊มน้ำกันดูก่อนครับ แล้วก็ กลัวมันน้ำยุบบ่อยๆกลัวประเก็นฝาสูบมันไหม้ครับถ้าประเก็นฝาสูบไหม้น้ำก็จะรั่วเข้าหัวลูกสูบได้มันจะทำให้สตาร์ทติดยากเหมือนกันครับผม ก็เดี๋ยวต้องมารื้อเช็คกันดูครับ ก็เดี๋ยวทำให้ลูกค้าไปเลยครับมันจะได้จบๆครับนี่ครับเป็นน้ำมันหมดเลยนะครับ ในหม้อน้ำ นี่ครับ น่าจะน้ำเข้าชุดหัวแล้วเหรอครับชุด จุดระเบิดครับ มันทำให้สตาร์ทติดยากด้วย ก็หลังจากล้างคาบูมาแล้วนะครับก็ประกอบไส้กรองใส่ไส้กรองแล้วก็ใส่สายบำบัด แบบนี้ให้เรียบร้อยครับจะได้สตาร์ทแล้วเสียงมันจะไม่ดังครับ ก็เดี๋ยวมาลองสตาร์ทกันครับผมหลังจากล้างคาบูแล้ว ว่าจะเป็นยังไงนะว่ายังมีอาการเร่งอยู่ไหมนะครับอันนี้คือเครื่องเย็นเลยนะครับ สตาร์ทครั้งแรกเลยครับมันจะเร่งตอนเครื่องเย็นๆนะครับก่อนหน้านี้ ก็เดี๋ยวมาลองกันเลยครับผมคาบูล้างใหม่นะฮะ แล้วก็จูนใหม่ด้วยครับผมจูนอากาศใหม่ให้ใหม่ เปิดสวิตช์กุญแจครับ สตาร์ทเลยครับ นะครับ เครื่องเย็นหน่อยนะครับ นะฮะ ก็อาการเร่ง จะมีนิดเดียวครับ แล้วก็ เดินเบาประมาณนี้ครับ อันนี้เครื่องเย็นมากนะครับวันนี้อากาศเย็นด้วย ก็ประมาณนี้ครับ ก็ดีขึ้นนะครับ อาการเร่งหายไปแล้วฮะ จากตอนแรกมันจะเร่งมากเลยนะครับ อันนี้แต่มันยังเดินไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ครับผม ก็พอเวลาเครื่องร้อนก็จะเดินเบา นิ่งประมาณนี้ครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวลองเบิ้ลๆกันหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม เดินเบานิ่งแล้วนะครับ ไม่เร่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องมีเปลี่ยนนี่นะครับ ชุดนี้ ชุดไดอะเฟรมชุดนี้ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าเลย เดี๋ยวเบิกใหม่เปลี่ยนให้ลูกค้าเลยครับ ชุดนี้ เป็นชุดไดอะเฟรมนะครับ ถ้าเปลี่ยนอันใหม่น่าจะเดินนิ่งดีกว่านี้ด้วยครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเช็คน้ำหม้อน้ำกันดูครับ หลังจากที่เราเติมน้ำหม้อน้ำไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดฝาหม้อน้ำกันดูครับ ตอนนี้สตาร์ทรถไว้ด้วยนะครับ ยังไม่ร้อนมากก็เปิดได้ครับ เช็คกันครับ นี่ครับหม้อน้ำกลายเป็นสีนมแบบนี้นะครับ นี่ฮะ แล้วก็ มี น้ำมันเครื่องนะครับอยู่ในหม้อน้ำด้วย อย่างนี้มันมีรั่วอยู่ตรงไหนสักที่แล้วฮะ น้ำมัน ผสมกับน้ำในหม้อน้ำ แบบนี้ต้องมารื้อเช็คกันนะครับ แล้วก็เหมือนว่า น้ำมันไม่วิ่งครับ น้ำมันไม่วิ่งไม่หมุนนะครับ มันนิ่งๆอยู่กับที่เลยครับ จริงๆน้ำหม้อน้ำมันต้องวิ่งหมุน อันนี้เครื่องมันร้อนแล้ววาล์วมันน่าจะทำงานแล้วมันก็ต้องน้ำมันต้องวิ่งหมุนวนนะฮะ นี่มันนิ่งๆอยู่กับที่เลยครับเนี่ย เดี๋ยวผมลองเบิ้ลๆนะครับ ว่าน้ำมันจะหมุนไหมนะครับ เนี่ยครับหม้อน้ำ น้ำไม่วิ่งวนด้วยครับ เกิดอาการแบบนี้เดี๋ยวต้องมารื้อดูครับ ต้องรื้อเครื่องดูครับว่าน้ำรั่วตรงไหนแล้วก็ทำไมน้ำไม่วิ่งวน ต้องมาเช็ควาล์วน้ำด้วยอะไรด้วยครับ ก็เดี๋ยวมารื้อเช็คขั้นตอนต่อไปกันเลยครับผม ก็ขั้นตอนนี้ผมยกเครื่อง ออกมาจากโครงรถเลยนะครับ จะได้มาเช็คและรื้อกันง่ายๆนะครับผม ก็ขั้นตอนนี้ผมถอดชุดนี้ออกแล้วนะครับนี่ฮะ ถอดฝาครอบ นี่ครับใบพัดปั๊มน้ำนี่ครับ จะมาดูว่ามันหมุนหรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้ก็มาเจอแบบนี้ครับ นี่ครับเป็นน้ำมันเข้ามาผสมอยู่นะครับนี่ครับ เป็นสีนมเลยนะครับนี่ด้วย นี่ฝาครอบครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตรงนี้ครับ เป็นมีน้ำมันเข้ามาผสมนะครับ ก็คือเข้าแค่ชุดนี้ แต่ไม่เข้าไปในเครื่องนะครับเพราะว่าถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว น้ำมันเครื่องไม่เป็นนมนะครับนี่ครับ น้ำมันเครื่องยัง เป็นสีดำแบบนี้ปกติ ก็คือน้ำมันเครื่องไม่ ปั๊มน้ำตรงนี้ไม่รั่ว น้ำมันไม่น้ำไม่รั่วเข้าไปข้างในฮะ เข้าไปฝั่งแข้งนะครับแข้งกลางก็คือเนี่ยถ่ายน้ำมันเครื่องออกมา ไม่มีน้ำผสมแค่อยู่ชุดนี้ นี่ครับ ก็เดี๋ยวมาดูเช็คใบพัดกันครับว่า ใบพัดปั๊มน้ำยังทำงานไหมก็ให้ใส่ แม่เหล็กจานไฟครับลองหมุนดูครับ ถ้าหมุนแล้ว ใบพัดยังหมุนอยู่ก็ปั๊มน้ำใช้ได้ครับ ก็ใส่ให้มันตรงริมครับจะได้หมุนได้ลองริมก็ตรงนี้ครับ ครับก็ลองหมุนดูครับ อันนี้ฮะ ก็หมุนแล้วก็ ปั๊มน้ำยังทำงานนะครับนี่ครับ หมุนแล้วใบพัดปั๊มน้ำยังทำงานนะครับหมุนอยู่ครับ นี่ครับ โอเคปั๊มน้ำใบพัดยังใช้ได้อยู่ครับชุดนี้ยังหมุนอยู่ครับ ที่น้ำไม่หมุนตอนที่เราเช็คครั้งแรก วาล์วน้ำที่อยู่ตรงชุดนี้ น่าจะยังไม่ทำงาน นี่ครับ ก็มีชุดตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไล่ที่เนี่ยฮะ ชุดนี้นะครับ มันวิ่งเข้าเสื้อสูบตรงนี้ แล้วก็มีเข้าที่ฝาสูบ ก็น้ำเข้าชุดหัวนะครับเดี๋ยวลองมาเช็คดูครับเดี๋ยวต้องมาถอดชุดบนนี่ครับฝาสูบเสื้อสูบดูครับว่า ประเก็นฝาสูบไหม้และรั่วหรือเปล่านะครับ นี่ครับแผ่นนี้ครับ ก็เดี๋ยวมาลื้อกันอีกทีครับผมชุดบน ก็ขั้นตอนนี้ถอดเสื้อสูบฝาสูบออกแล้วนะครับก็มาเช็คกันเลยครับผม นี่ฮะ นี่ครับสาเหตุที่ทำให้สตาร์ทติดยากนะครับ ก็มีน้ำเข้ามาในระบบ เผาไหม้นะครับในห้องเผาไหม้นี่ครับ น้ำกับน้ำมันผสมกันเป็นสีนมแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ที่ฝาสูบนะครับ นี่ครับและที่เสื้อครับนี่เสื้อสูบครับน้ำก็เข้ามาแบบนี้ผสมกับ น้ำมันลักษณะนี้ ที่ตีนเสื้อก็ลักษณะนี้ครับผม น้ำ เข้าประมาณอย่างนี้ครับ ก็สาเหตุเกิดจากนี่ครับประเก็นฝามันไหม้ครับผม ไหม้น้ำก็แลบเข้าห้องเผาไหม้แล้วก็แลบเข้ามาผสมกับน้ำมันที่ฉีดขึ้นเลี้ยง หัวนะครับ มาผสมกันน้ำก็เลยกลายเป็นนมแบบนี้นะน้ำมัน กลายเป็นสีนมลักษณะนี้ครับผมทำให้สตาร์ทติดยากด้วยนะครับ นี่ครับแล้วก็หัวเทียนเสีย หัวเทียนบอดเร็วน้ำยุบบ่อยๆน้ำ หม้อน้ำแห้งบ่อยๆเนี่ยครับที่ลูกค้าบอกว่าต้องคอยเติมครับก็ประมาณนี้ครับผม ยังไงเดี๋ยว แก้ไขให้นะครับผม